สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาผัดไส้ไข่นะฮะ ไส้ยัดไข่ ไข่ยัดไส้นะครับ ส่วนประกอบของไข่ยัดไส้ก็จะมีนะครับ กระเทียมนะฮะทุบ กระเทียม5กลีบนะฮะล้างสะอาดทุบแล้วก็สับนะฮะหมูสับครับ100 กรัมนะฮะแครอทครึ่งหัวนะครับ มันฝรั่ง1หัวไม่ค่อยโต ไม่ต้องโตเท่าไหร่นะครับ หั่นเป็นเต๋านะครับ หอมใหญ่นะครับ หอมแขก1หัว แล้วก็หอมขาว1หัวนะครับ อย่างละหัวแล้วก็จะมีซอสหอยนางรมนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะครับ เกลือป่น1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าไข่ยัดไส้ก็จะมีรสชาติที่ออกหวานนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาจุดเตาเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับน้ำมันพืชอะไรก็ได้นะครับที่ใช้ผัดนะฮะ1ช้อนโต๊ะครับ ผมใช้น้ำมันรำข้าว ถ้าน้อยไปเติมได้อีกนิดนึงครับ อีกครึ่งช้อนนะฮะหลังจากนั้นเราก็เติมกระเทียมลงไปนะครับ พอกระทะเราเริ่มร้อนแล้วนะฮะ เติมเลย ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะครับพอกระเทียมเริ่มเหลืองนะครับ เราก็จะใส่หมูสับลงไปก่อนนะครับ กระทะสแตนเลสนะฮะ จะไวต่อไฟมากเลยนะครับ ต้องควบคุมไฟให้ดีนะครับ ไม่งั้นกระเทียมไหม้แน่ๆนะครับ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ หมูสับลงไปเลยนะครับ ผัดต่อเลยเพื่อไม่ให้กระเทียมไหม้ก่อน ครับพอหมูใกล้สุกแล้วเราก็จะเติมแครอทก่อนเลยนะครับ แครอทสุกช้า สุด ทุกอย่างนี่ล้างสะอาดแล้วนะครับ ผัดแครอทให้เข้ากับหมูก่อนนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำเปล่านะฮะครึ่งแก้วครับ น้ำเปล่าที่เราเติมไปเนี่ย เขาจะช่วยทำให้ผัก สุกเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวพอเขาเดือดแล้วเราก็จะมาปรุงรสกัน แล้วก็เติม มันฝรั่ง ลงไป หอมใหญ่นะครับ ลงไปผัด ชิมรสชาติให้ออกหวานนำนะฮะเค็มตามนะฮะ ไส้ไข่นะฮะต้องออกหวานนิดๆนะครับ ผมใส่ซอสปรุงรสก่อนนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ1ช้อนโต๊ะ เกลือป่นนะครับ1ช้อนชาครับ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลปี๊บครับ1ช้อนโต๊ะครับ พริกไทยป่นนะฮะครึ่งช้อนชาครับ ครับรอให้แครอทสุกก่อนนะครับ แล้วเราค่อยใส่มันฝรั่งลงไป ตอนนี้แครอทเริ่มจะสุกแล้วเราก็นำมันฝรั่งใส่ลงไปเลยนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวน้ำเขาจะแห้งไปเองนะฮะผัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอทุกอย่างสุกน้ำเขาก็จะแห้งตามไปด้วยนะฮะ ให้มีน้ำแค่นิดๆพอนะครับแค่หล่อๆนะฮะ ถ้าน้ำมากเวลาตอนที่เราไปยัด ใส่ไส้ไข่แล้วเนี่ยน้ำเขาก็จะไหลออกมาจาก ตัวแผ่นไข่นะฮะ จะผัดให้เขาเป็น ติดกันเป็นเขละๆนะฮะจะไม่ให้ใสแบบนี้ ต้องใช้เวลาพอสมควรประมาณสัก10 นาที ให้น้ำก็แห้งนะฮะแล้วก็พวก เครื่องนิ่มแล้ว ครับผมผ่านไป5 นาทีแล้วนะครับผมก็จะมาใส่ สุดท้ายนะครับคือหอมใหญ่2สีนะฮะขาวกับ หอมแขก ผัดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวน้ำหอมใหญ่เขาก็จะออกมาอีกนะฮะ ผัดไฟไม่แรงนะครับ ไฟกลางๆค่อนข้างต่ำ ไฟจะไม่สูงนะครับ จะไม่ให้น้ำแห้งนะฮะ ให้เขาค่อยๆสุกไปเรื่อยๆครับ ปิดฝารอครับ 5 นาที ครับ 5 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้มันฝรั่งเริ่มจะสุกแล้วนะครับ น้ำเริ่มงวดนะฮะ แต่ว่าเขายังไม่กอดกันนะฮะ ต้องให้เขากอดกันหน่อยนะฮะ เวลาใส่ เข้าไปในไส้ไข่แล้วเนี่ย เขาจะได้ไม่ร่วนจนเกินไปนะครับ จะทำให้เขากอดกันอีกนิดนึงนะครับ ด้วยการ ลดไฟลงแล้วให้เขา ค่อยๆนิ่มลงไปเรื่อยๆนะฮะ ปิดฝาอีกครั้งหนึ่งครับ อีก 5 นาทีครับ ผมลดไฟอ่อน ครับ ลดไฟให้อ่อนเลย ครับ มาดูต่อนะครับ 5 นาทีผ่านไปอีกแล้วนะครับ น้ำเริ่มงวดนะครับ เครื่องเขาเริ่มข้นขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมจะเอาให้ข้นกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เหมือนเขายังร่วนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเอาให้ สัก 5 นาทีนะฮะ ปิดฝาไว้ ให้เขาข้นขึ้นเรื่อยๆ ตัวมันฝรั่งเขาก็จะมีความเหนียวออกมาด้วยนะฮะ ปิดฝาอีก 5 นาทีครับ <coughs> ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าไหม้ว่า เพราะว่าผมได้กลิ่นเหมือนอะไรมันไหม้ อ๋อ ไม่ไหม้นะฮะ นี่ฮะ กระทะสแตนเลสที่เขามี ใต้ก้นเขาหนาๆเนี่ย ถ้าใส่อาหารไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นน้ำนี่เขาจะไม่ไหม้นะครับ จะไม่ติดกระทะด้วยนะครับ นะฮะเริ่ม เครื่องก็จะเริ่มเขละนะฮะ ให้เขาเขละแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวพอ ปล่อยให้เย็นเขาจะเหนียวกว่านี้แล้วเวลาเราไปใส่ ตรงไส้เนี่ยเขาก็จะกอดกันนะฮะ ตอนนี้นิ่มหมดแล้วนะครับแครอทมันฝรั่ง ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำตัวไข่กันนะครับ ดับไฟแล้วพักเอาไว้จนเย็นนะฮะ ใส่เยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวปิด ไส้ไม่มิดฮะ เหมือนอันก่อนหน้านี้ ต้องใส่ไส้ให้พอประมาณนะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ไข่ยัดไส้ครับเพื่อนๆครับ ผมก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ ท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ขอให้เพื่อนมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกๆท่านนะครับ เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆช่องที่เข้ามารับชมเลยนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไข่ยัดไส้ทำไม่ยาก แต่ขั้นตอนก็ค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าอยากทานแล้วเราก็ทำเลยฮะ ทำตามสูตรที่ผมทำเลยอร่อยครับ รสจัดกำลังดีฮะ